วันนี้เป็นไงคะมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มาร่วมกิจกรรมด้วยแอทแทค
ครับวันนี้ก็มาร่วมงานกับ Attack นะครับผมก็มาเป็น supporter ให้กับคุณแม่นะครับผมก็ว่าด้วยคุณแม่เนี่ยคือฮีโร่ของลูกๆใช่ไหมครับเพราะคุณแม่เนี่ยทำภารกิจหลายอย่างมากเนาะทั้งดูแลลูกๆทำอาหารด้วยแล้วก็ที่สำคัญคืองานที่หนักที่สุดคือการซักผ้านี่แหละครับวันนี้ Attack ใหม่ก็เลยแบบว่านำเอาเทคโนโลยีแคปซูลนะครับที่เก็บกลิ่นหอมยาวนานได้ 45 วันเนี่ยมาเป็นแบบว่า ความพิเศษให้กับ Attack ใหม่นะครับที่จะส่งต่อให้กับคุณแม่ทุกคนเนี่ยได้ ลดภาระงานซักได้มากขึ้นผมเองก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานกับ Attack ในวันนี้แล้วก็โอ้โหแบบ ตื่นเต้นมากกับเทคโนโลยีแคปซูลของ Attack ในครั้งนี้ครับ
และมาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วย
ใช่ก็มีแบบว่าร้องเพลงมีถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์มีเล่นเกมกันบนเวทีดีครับ
ลูกค้าเขาเห็นว่าเราชอบถือตะกร้าผ้าไปซักผ้าบนขึ้น BTS หรือเปล่าก็เลยพรีเซนเตอร์เลย
ใช่ครับลูกค้ายังจะเอาให้มาถือบนเวทีด้วยเป็นกิมมิคว่าแบบ เราเป็นตัวแทนของคนที่แบบ รักเสื้อผ้าอยากซักเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีครับที่แบบว่าไลฟ์สไตล์ของเรามันทำให้เราได้มีงานทำต่อ
เรียกว่าถือตะกร้าจนได้พรีเซนเตอร์
เนี่ย
ประมาณนั้นก็ได้ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยไปฝากแม่แก้วหรือน้องยาย่านี่
ต้องไปฝากแม่ครับเพราะว่า
แม่ซักผ้า
แม่ก็จะช่วยซักผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ชอบกลิ่นไหนแต่ละกลิ่นค่ะ
ดีครับ จริงๆเรามีทั้งหมด4กลิ่นนะครับผมก็จะมีกลิ่นพีชนะครับผมมีกลิ่น
อ่า
อีกกลิ่นนึงเป็นสีฟ้าทำไม Clean Advance นะครับผมอันนี้ก็จะให้ความหอมสดชื่นสีพีชเนี่ยคือ Blossom ผมจำไม่ได้จำไม่แน่ใจนะ
อ่า
สีส้มที่เป็นพีชเนี่ยจะเป็นสีที่ผมชอบที่สุด
อ่า
แล้วก็จะมีอีก3กลิ่น
ฝากไว้ด้วยค่ะกับผลิตภัณฑ์นี้เนาะ
ได้ครับฝากไว้ด้วยครับกับ Attack ใหม่นะครับใครที่แบบว่าอยากจะลดภาระงานซักนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเรามีเทคโนโลยีแคปซูลที่ล็อกกลิ่นหอมไว้ให้เสื้อผ้าของคุณนะครับผม 45 วันเลยเพราะฉะนั้นซักครั้งเดียวเสื้อผ้าแจ็คเก็ตสูทเดรสนะฮะโอเวอร์โค้ทหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะใส่กี่ครั้งเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะมีกลิ่นแน่นอนเพราะว่าเราจะมีกลิ่นหอมของ Attack ใหม่แน่นอน
โอ้เป๊ะมาก
ยุโรปเป็นยังไงบ้าง
ยุโ
เอายุโรป
รปดีครับ happy ครับแล้วก็ กินเต็มที่พักผ่อนเต็มที่ปาร์ตี้เต็มที่ครับถือว่าได้พักเพราะทำงานก็แบบ2 ปีติดอะไรเงี้ยก็ได้ไปทริปนี้ก็ถือว่าดีมากๆ
วันนั้นอาจจะไม่ทันเรื่อง ที่พี่หมากลงรูปแล้วเอาแปะ
อ๋อ ที่พี่หมากลงรูป
พี่ณเดชน์บอกว่ามันจริงๆคนเป็นสติ๊กเกอร์ใหญ่กว่านี้อ่ะ มันยังไงอธิบายหน่อย
แซวเล่นเฉยๆ ปิดแค่นั้นให้ก็ดีใจแล้วครับผมครับ
ที่มาที่ไปทำไมต้องปิด
คือจริงๆผมที่วันนั้นผมใส่ชุดว่ายน้ำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น brief เนาะมันไม่ใช่แบบบ็อกเซอร์อะไรเงี้ยด้วยความเมตตากรุณาของพี่หมากเขาก็แบบว่าเป็นห่วงอะไรเงี้ยแบบภาพจะออกไปอาจจะดูแบบอาจจะแบบ คนดูอาจจะเริ่มเดาไหลหรือไม่ก็แบบอาเจียนออกมาอะไรเงี้ยก็เลยปิดให้ผมอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีครับดีขอบคุณมากครับ
เออ
ภาษาพี่กระเทยบอกว่ามันเป็นภาพเสียว
ภาพเซลล์อ๋อภาพเซลล์
เสียว แล้วเห็นว่ายังไง
ก็
เออ
ถ้าพี่มองว่าแค่นั้นเซลล์ก็ได้ครับผม ผมก็ดีใจแล้วฮะถ้ามันทำให้พี่เซลล์
โอ้คุณบอกว่าอุ้ยณเดชน์ล่อตาล่อใจมากเลย
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้โป๊แบบอะไรมากครับจริงๆผมก็ยกขาอะไรแบบไว้อยู่อะไรเงี้ย
ก็เป็นคืนกำไรไป ได้ไหม
จริงก็ไม่คืนก็เห็นแค่ต้นขาเองเนาะ
เออ เออ น่ารักน่ารักก็จะเปิดไป
ก็
แต่ทริปนี้
ธรรมชาติ
ได้แบบเที่ยวทุกปลดปล่อยมากแบบดูแบบเต็มมาก
ทริปนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยครับเลยสนุก เหนื่อยไหมเหนื่อยครับเพราะว่ากิจกรรมแต่ละวันที่เราทำนี่คือแบบร้อยแปดพันเก้ามากๆเพราะว่าเราก็ไปถือว่าเอาทริปนี้ไปถ่าย ภาพนิ่งพรีเวดดิ้ง
อ่า
กับน้องญาด้วยแล้วก็ โดยให้เพื่อนๆเนี่ยไปถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยครับผมก็ มันก็เลยเป็นทริปที่โชคดีที่มีเพื่อนไปเพราะว่าเราแบบไม่เคยได้ไปเที่ยวด้วยกันนานขนาดนี้มันก็สนุกมากๆ
ให้เพื่อนถ่าย ซึ่งภาพที่ถ่ายมาคือเป็นฝีมือเพื่อน
เป็นฝีมือเพื่อนล้วนๆฮะ
อ่า
ใช่
ก็คือความสวยก็คือการันตีได้เลย
ความสวยการันตีได้ครับ
เออ
พี่หมากถ่ายให้ครับ
พี่มาถ่ายให้
พี่หมากถูกหลอกไปหรือว่าไง
เออ
ตอนนี้น่าจะรู้สึกว่าถูกหลอกแล้วครับเพราะรู้สึกว่าพอไปถึงแล้วถูกใช้งานมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เออมี
ข้าวงานแต่งเราอะข้าวที่อัปเดตแล้ว
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งไปดู location ที่นอร์เวย์มาครับผมก็เดี๋ยวจะค่อยคุยรายละเอียดกันต่อไปอีกทีหนึ่งประมาณนี้
อืม
ครับ
มีนอร์เวย์มีกรุงเทพ
ตอนนี้ที่คิดไว้ก็มีขอนแก่นเนาะมีนอร์เวย์แล้วก็ มีกรุงเทพด้วย
สามงานเลยสามที่เลย
ต่างงาน
3งานเลยครับ
ช่วงเวลานี้คือจะอยู่ในไทม์ไลน์ เดือนเดียวกันเลยหรือว่า
อ๋อไม่ครับไม่อาจจะจัดอัดกันไม่ไหวเพราะว่าต้องกระจายด้วยเรื่องฤดูด้วยใช่ไหมฮะที่นอร์เวย์ก็ต้องเลือกฤดูที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยส่วนกรุงเทพนี่ก็ต้องเลือก ยังไม่ดูสถานที่เลยที่กรุงเทพใช่ ตอนนี้เอางานขอนแก่นแบบให้ complete ก่อนแล้วก็ถ้า complete ปุ๊บก็เดี๋ยวจะไปข้อมูลงานนอร์เวย์ต่ออะไรเงี้ย
ก็คือปีหน้าก็จะคือเป็นงานแต่งณเดชน์ญาญ่าแบบปียาวไตรมาสนึงหรือว่ายังไงคือทั้งปีหรือว่ายังไง
ยาวทั้งปี ไปมากหนึ่งคือ3 เดือน
มันอาจจะประมาณนั้นมั้งครับแบบเพราะว่างานกรุงเทพเราก็ยังไม่ได้กำหนด
เออ
อะไรมากว่าแบบเป็นต้องเป็นช่วงไหนอะไรเงี้ย ตอนนี้แบบพยายามที่จะเคลียร์เพราะว่า หลายๆอย่างแล้วมันมี detail เยอะงานขอนแก่นก็ detail เยอะงานสำคัญที่นอร์เวย์อันนี้ก็ สำคัญมากๆอีกใช่ detail เยอะ
แต่แสดงว่าแต่ละที่คือคนละธีมถูกไหมณเดชน์
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
อย่างชุดณเดชน์ได้ยังคะ
ฮะ
ชุดณเดชน์อะได้ยังเพราะว่ายาย่าเขาไปลองมาแล้วค่ะแต่เขาบอกว่าเรา ชุดณเดชน์ได้เลย
ชุดผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปคุยครับแต่ว่าก็มีแบบจินตนาการไว้ว่าเราอยากได้ประมาณนั้นประมาณนี้อะไรประมาณนี้
คร่าวๆแล้วกี่ชุดครับพี่ณเดชน์คร่าวๆแล้วกี่ชุด
ฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้สักชุดเลย
เออ ยังไม่ได้สักชุดเลย
ไม่แต่ ผู้ชายมันง่ายพี่ผมว่าผู้ชายมัน
แล้วของน้องย่ามีแล้ว
คุณย่ามีแล้วแต่ย่าต้องเตรียมมาเยอะเพราะว่าผู้หญิงอาจจะมีแบบ
detail
งานหนึ่งอาจจะเปลี่ยน2ชุดใช่ไหมมันเป็นแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้ชายบางทีก็ ผมว่ามันก็อาจจะง่ายกว่า
ณเดชน์ต้องเตรียมแล้วนะคะ
ได้เลยครับ ขอบคุณที่เตือนฮะ
เออ
ก็ทำทันนะคะผมว่าแผนทุกอย่าง
ทัน
ก็รอดูปีหน้าเนาะ
ครับผม
หนังละครกระแสออนปุ๊บเป็นไงบ้างคะกระแส
พอ
ก็
ใจขังเจ้า
ดีใจครับดีใจครับก็ จริงๆผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าดูละครตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่วันนั้นก็มีโอกาสได้กลับไปดูคุณแม่แล้วก็รู้สึกว่าคุณแม่ก็แบบแบบ happy ก็ถามแม่ว่าเป็นยังไงบ้างสนุกไหมอะไรเงี้ยแกก็บอกสนุกมากเลยอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแล้วก็พอได้เห็นแบบมีกระแสมีเสียงตอบรับที่คนดูได้แบบว่า
มาดูละคร
คอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของใจขังเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต่อไปหลังจากเนี้ยมันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเพราะว่า เรื่องเราสนุกจริงๆ
เขาบอกว่าเรื่องเดินเร็วมากไม่ออก
เดินเร็วมากครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักจะเริ่มเข้าแบบเข้าที่เข้าทางแล้วหมายถึงว่าช่วงตอนต้นเนี่ยเราพยายามที่จะ ตีหัวคนดูเข้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็พอเดี๋ยวตอน2ตอน3เนี่ยเรื่องราวจะเริ่มหนักมากขึ้นเดินทางช้ามากขึ้น
ตีหัวเข้าบ้าน อืม
เท่าที่เข้าใจนะฮะนี่ไม่แน่ใจว่าพี่คิงทำประมาณไหนครับ
อืม
แล้วก็มีกระแสเพื่อนบ้านติดตามดูอะไรเงี้ยไม่รู้นะเด็ก
ณเดชน์ไม่รู้ณเดชน์รู้หรือ
เห็นแล้วแต่ว่า ผมนะพูดตรงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนบ้านของเราหรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันเองที่ปั่นกันเองหรืออะไรเงี้ย
เออ
คือผมเองก็ ไม่ได้อยากแบบไป สนใจตรงนี้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ take action หรือไม่ take ความรู้สึกของเขามาหาเราอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็มั่นใจไม่ได้ว่าเป็นคน
เป็นใครกันแน่
ไหนเป็นคนไทยหรือว่า
เออ
เป็นไอเกียนที่ไหนไปทำ มันก็ตีไปได้หลายทางนะครับ
บอกว่าคุยกับพี่คิงนะคะเรื่องนี้หรือไม่ได้คุย
เรื่องนี้ไม่คุยครับเรื่องนี้ไม่คุยจริงๆเจอพี่คิงวันที่โปรโมทเนาะอะไรเงี้ยก็พี่คิงก็แบบตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่คิงน่าจะรู้สึกแบบมีความสุขมากๆตอนนี้แล้วผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนน่าจะรู้สึกว่าโอเคมันก้าวแรกเนี่ยมันถือว่าดีมากๆแล้วเราก็รอดูก้าวต่อไปของพวกเราในตอน2วันพุธนี้อะไรเงี้ย
ดราม่าเราไม่สนใจเนาะเรา
อ่า
ดราม่าเราไม่สนใจเพราะ
ถ้าเขาดูเขาถือว่าโอเค
เออ
ว่า มันก็เป็นเรื่องที่ ก็จะสนใจก็ได้แต่ผมไม่สนใจอะไรเงี้ยผมว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่เราจะเสพ
อ่า อ่า
ว่าอย่างน้อยก็มีคนดูนะคนพูดถึง
เออ
เอาใช่น่าจะพี่แจ็คพูดอย่างนี้ผมว่าก็ถูกต้องเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ดูเนาะ
เออ
เขาก็คงสนุกแหละไม่งั้นเขาดูไม่จบหรอก
แต่อย่างน้อยมีคน
อย่าลืมดูตอน2นะ
เออ
spoil หน่อยได้ไหม
spoil
spoil นิดนึงแฟน
ตอนสองหน่อย
ตอน2 เหรอ
ละคร
เออ
ซิกแพคมายัง
ตอน2นี่
ถอดทั้งเรื่องไหมคะ
ขอทั้ง
นางเอก
เออ
นางเอกก็จะแบบ มาทำดีด้วยอะไรเงี้ยเพราะเขาก็มีแผนของเขาใช่ไหมว่าเขาอยากจะให้เรามาเป็นแบบ คุมกะลาหัวให้เขาพี่ชายเขาจะได้ไม่รังแกบ่าวในเรือดี อะไรเงี้ยเราก็ เข้าใจว่าแบบ อยากมาเล่นไม้นี้หรอเดี๋ยวจะลองดูว่าจะกล้าขนาดไหนอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้พันแสงเนี่ยรู้สึกสนุกว่าได้แกล้งชวลา
อ่า
ก็จะกลายเป็นว่าพันแสงก็จะรุกแบบ ยียวนกวนประสาทอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
มีถอดเสื้ออีกไหมคะ
ถอดทั้งเรื่องครับผม
ถอดทั้งเรื่องโอเค
สบายใจเหรอณเดชน์
เออสบายใจละอันนี้
เอาเป็นว่าก็ฝากแฟนๆเนาะยังไงก็ติดตามดูณเดชน์กลับมาแล้ว
ครับ ครับก็หลังจากหายหน้าหายตาไปก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสละครที่เล่นกลับมาแล้วก็เล่นกับน้องพายแล้วก็เล่นกับนักแสดงหลายท่านนะครับผมเป็นนักแสดงที่เก่งๆทุกคนเลยก็ยังไงก็อย่าลืมดูใจของเจ้าด้วยนะครับทุกวันพุธพฤหัสทางช่อง 3
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะถ่ายรูปหน่อย
ตอนณเดชน์ถ่ายนั้นชาลีป่ะคะชาลี
ใช่ตอนช่วงนั้นแหละครับเสร็จจาก ใจของเจ้าแล้วก็ต่อชาลีเลย
ก็เลยแน่นเนาะ
โชคดีพี่
แล้วเด็กครับ ได้แต่ต่อในกองไทยแต่กล้ามแน่นไหมคะ